เหรียญรวยเมตตาบารมีเก้าเก้านะครับ อาบเงินนะครับ อาบเอ้ยอาบทองอาบทอง ลงยาแดงซุ้มเขียวขอบน้ำเงิน สวยนะ ลงยาแดงด้วยอาบทองด้วย สองเหรียญเลยผมได้อาบทองมาสองรุ่นสองเหรียญเหมือนกันเดะเลย อาบทองเหมือนกัน ขอบตรงขอบตัดเป็นไงในซีน สนใจทักมาได้แบ่งให้เหรียญนึงครับ ซุ้มเขียวลงยาแดง ขอบน้ำเงินลงยาจีวรสวยไหม ขอบตรงขอบตัด รวยเมตตาบารมีเก้าเก้า กล่อง กล่องเดิมจะเป็นอย่างนี้ สวยนะ อืม ได้เหมือนกันเดะเลย ขอบตัด เหรียญ ตีโค้ดอทอคืออาบทอง น่าสวย สวยมากลงยาใช้ได้เลยทีมงานนี้ สวยไหม สนใจโทรมาครับศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม ห้าครับ แบ่งให้หนึ่งเหรียญครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย